สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤตินันท์ นาคพันธ์ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านห้วยซับมิตรภาพที่ หกสิบเอ็ด สำหรับวันนี้มานำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในหัวข้อ ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งใช้รูปแบบการสอนแบบ On Demand จัดการเรียนรู้ผ่านนวัตกรรมที่มีชื่อว่า Anytime Anywhere for ICT by Kru Ja ค่ะ ปัญหาและความสำคัญ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้อย่างปกติ ผู้สอนจึงเลือกรูปแบบการสอนแบบ On Demand มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ค่ะ ข้อดีของการสอนแบบ On Demand คือ ผู้สอนสามารถจัดการเรียนรู้ได้ตรงตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ ส่วนผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา โดยการรับชมคลิปวิดีโอที่ครูฝากไว้บนเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ ค่ะ วัตถุประสงค์และเป้าหมาย เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามตัวชี้วัดที่ควรรู้และต้องรู้ค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินการ ผู้สอนเลือกใช้วงจรการบริหารงานคุณภาพของเดมมิงในการดำเนินงานค่ะ ขั้นที่หนึ่ง การวางแผน ผู้สอนจัดประชุม ปรึกษาหารือกับทุกฝ่าย เพื่อเลือกรูปแบบในการสอน จากนั้นทำการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาออกแบบการเรียนรู้ ขั้นที่สอง ปฏิบัติตามแผน สองจุดหนึ่ง สร้างกลุ่มไลน์ผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อทำการชี้แจงช่องทางในการเรียนรู้ และติดต่อสื่อสารเพื่อแจ้งข้อมูลกับผู้ปกครองค่ะ สองจุดสอง ออกแบบสื่อประกอบการเรียนรู้ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint และ Adobe Captivate ผลิตสื่อ ซี เอ ไอ หรือบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนค่ะ สองจุดสาม ทำการสอนพร้อมอัดคลิปวิดีโอ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ค่ะ สองจุดสี่ นำคลิปวิดีโอการสอนที่ได้ อัปโหลดลงบนเว็บไซต์ ยูทูบ ดอท คอม ค่ะ สองจุดห้า สร้างเว็บไซต์เป็นของตนเอง โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Sites เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ สองจุดหก จัดทำเอกสารสรุปความรู้ประจำหน่วยการเรียนรู้ในรูปแบบของอินโฟกราฟิกค่ะ ขั้นที่สาม ขั้นตรวจสอบ สามจุดหนึ่ง มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยใช้ Live Worksheet ซึ่งผู้เรียนสามารถเข้ามาทำใบงานออนไลน์ได้ โดยไม่ต้องพิมพ์เป็นกระดาษออกมาค่ะ สามจุดสอง ผู้เรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Form ค่ะ ขั้นที่ สี่ การให้ข้อมูลย้อนกลับ สี่จุดหนึ่ง ผู้สอนสามารถตรวจแบบฝึกหัดท้ายบทออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Live Worksheet แล้วให้ข้อมูลย้อนกลับผ่านทางไลน์กลุ่มห้องเรียนค่ะ สี่จุดสอง แอปพลิเคชัน Google Form สามารถตรวจแบบทดสอบหลังเรียนออนไลน์ แล้วแจ้งข้อมูลย้อนกลับในลักษณะเรียลไทม์ ให้ผู้เรียนสามารถทราบผลคะแนนได้ทันทีหลังส่งแบบทดสอบค่ะ สรุปการดำเนินงานทั้งหมด เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติ จึงเลือกรูปแบบการสอนแบบ On Demand มาใช้ในการแก้ปัญหา โดยเริ่มจาก หนึ่ง จัดทำคลิปวิดีโอการสอน โดยใช้โปรแกรม PowerPoint และ Adobe Captivate สอง เพิ่มช่องทางการเรียนรู้ โดยอัพคลิปวิดีโอลงบนเว็บไซต์ YouTube และสร้างห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Sites พร้อมกับส่งลิงก์การเรียนรู้เข้าไปในไลน์กลุ่ม สาม สรุปบทเรียนให้อยู่ในรูปของอินโฟกราฟิก สี่ มีการวัดและประเมินผลโดยใช้แบบฝึกหัดหลังเรียน ให้อยู่ในรูปของแอปพลิเคชัน Live Worksheet และแบบทดสอบออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Form ผลจากการใช้นวัตกรรม ทำให้ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดที่ควรรู้และต้องรู้ค่ะ ช่องทางในการติดตามเพื่ออัปเดตความรู้ใหม่ๆ หนึ่ง Facebook Page สอง ช่อง YouTube และ สาม ห้องเรียนออนไลน์ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ